พวกเกมแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม RoV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาทำการสุ่ม skin ใหม่ของ Tel'Annas นะครับเป็น skin ระดับ Mythical นะครับดูซิว่าเราจะต้องใช้กี่คูปองนะครับผมในการสุ่มนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับมาหาข้อมูลแบบเกี่ยวกับการสุ่มยังไงนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าผมก็จะคอยอัปเดตกิจกรรมอะไรเงี้ยทุกคนเผื่อกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเนาะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับผมนะโอเค กิจกรรมตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะครับผมนะก็สามารถเออเติมคูปองไปได้นะครับพอเติมคูปองไปแล้วนะครับอย่าลืมมากดรับตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบพวกเออซองซองนี่ทุกคนซองเครื่องรางแห่งผู้นั่นเองนะครับผมนะในการเอาไปสุ่ม skin นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือผมก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีจากการเติมคูปองไปค่อนข้างหลายใบเลยนะครับสอง สาม สี่ ห้าได้ทั้งหมดเดี๋ยวห้าใบนะครับผมนะในการสุ่มเนาะโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะครับที่อยากเติมคูปองแบบถูกๆคูปองแบบคุ้มๆเร็วๆปลอดภัยนะครับก็ขอแนะนำนี่เลยนะครับผม Listman Shop นั่นเองนะครับผมนะบริการเติมเกมออนไลน์นะครับเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมนะก็ใครที่อยากเติมอยากใช้บริการนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็ไปเติมได้เลยนะครับแล้วก็เอามาทำการสุ่ม skin ของ Tel'Annas ตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเค skin Tel'Annas ตอนนี้นะครับโมเดลก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เป็น skin ระดับ Mythical ตัวที่สองนะครับของ skin Tel'Annas นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมทุกคนโอ้ฉากเปิดตัวโคตรสวยนะทุกคนนะสำหรับเออ skin Tel'Annas ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหอลังการงานสร้างจัดๆนะครับ สุดยอดนะครับผมนะสำหรับ skin เนอตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นนะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลารอช้ายาวนาน <laughs> ผมพูดไปเรื่อยแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเรานะครับไปเริ่มสุ่มพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับขอนะครับขอให้มันถูกๆออกเร็วๆเหมือนชาวบ้านเขาเถอะนะครับผมนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับผมไปกันเลย โอเคนะครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนะก็เป็น skin ใหม่ระดับ Mythical นั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมพบกับเทพธนูได้แล้ววันนี้นะครับในกิจกรรมเครื่องรางแห่งภูตนั่นเองนะครับนะอุ้ยทุกคนเห็นไหมเล่นฟรีทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆด้วยนะครับอย่างที่ผมอัปเดตไปเออเมื่อวานเลยนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้น้องก็จะเริ่มต้นที่เก้าคูปองนะครับแต่ไม่รู้ว่าเออสูงสุดนี่จะเท่าไหร่นะครับผมระยะเวลานะครับตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็มีเวลายี่สิบวันนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผมดูซิหน้าตากิจกรรมจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นวิธีการเล่นนะครับก็อย่างที่รู้กันนะจะเล่นฟรีทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผู้เล่นมีโอกาสได้รับเครื่องรางระหว่างการเล่นกิจกรรมนะครับซึ่งสามารถใช้แลกของรางวัลทางด้านซ้ายมือได้นะครับก็จะเป็นพวกของรางวัลต่างๆเลยนะครับโหอันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกับกิจกรรมแบบเจนอสแล้วก็เออนี่เลยนะทุกคนนาคอสเลยนะเออมันจะได้ยากหรือเปล่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผู้เล่นมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ทันทีในทุกๆการเล่นแต่ละครั้งนะครับโอ้ยอันนี้กิจกรรมคล้ายๆกับเออทัตสึมากิด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เจนอสด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คูปองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าผมจะได้ ในราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะโอเคกดคนละไลค์แล้วก็กดคนละติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเรากดเดี๋ยวเราขอดูเอฟเฟกต์อันแรกก่อนแล้วกันนะครับสุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมไปครับผม ดูซิได้อะไรครับปับปับปับอุ้ยอุ้ยสั่นสั่นว่ะสั่นว่ะปรับเครื่องรางยมทูตโอ้โหได้เป็นบัตรเช่าเออฮีโร่มานั่นเองนะครับผมโอเคไปผมเล่นฟรีครั้งที่สองนะครับไม่ต้องแสดงอีกโอเคผมสั่นไปก่อนสั่นไปก่อนอ๋อผมทำไมมันสั่นแค่นั้นน่ะ <laughs> งงว่ะทุกคนโอเคไปกันต่อครับผมงงกับการสั่นนะครับอ้าวอ๋อมันสั่นแล้วแต่อันหรอหรือว่ามันต้องสั่นทุกอันว่ามันถึงจะได้นะครับโอเคนะครับตรงการสั่นก็ไม่เกี่ยวนะครับผมไปกันต่อครับเออผมไม่รู้นะครับว่าอาจจะแบบสั่นเอ้ยเครื่องรางมาสักอันเถอะโอ้โหวันนี้ได้เป็นเนอร์ skin เวเลสถาวรเลยนะทุกคนนะโอเคผมก็เล่นฟรีมาหลายรอบแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังไม่ออกสักเครื่องรางเลยนะครับป้าบโอ้โหอีโมจินะทุกคนไปครับผมสิบครั้งแรก เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไหมออกไหมเอ้ยออกมาหนึ่งโหมันต้องเสียตังค์เหรอวะ <laughs> มันถึงจะออกอ่ะทุกคนโอเคนะครับอันนี้โหดูดีทุกคนมี skin แล้วก็มีฮีโร่ถาวรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแลกกันแล้วกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราได้มาหนึ่งจากสี่เลยนะ <laughs> ควรดีใจโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวออกอันเดียวจริงเหรอออกไหม โอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนโหได้เป็นทาร่านะครับผมแล้วก็พวก skin ต่างๆนะครับ โอเคผมคูปองหมดไปอย่างรวดเร็วทันใจสไตล์วัยรุ่นนะครับเทวนัทโอ้ยออกมาอีกหนึ่งครับผมเรียบร้อยนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์คลังนะครับโอเคครับผมแลกสามสิบชิ้นเล่นฟรีสิบครั้งนะครับไม่ต้องแสดงอีกครับผมไปครับผมเล่นฟรีสิบครั้ง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นึกว่าไม่สั่นเลย ปรับโอ้โหไม่ติดว่ะทุกคนอ๋อผมเข้าใจแล้วทุกคนถ้าเกิดสมมติว่ามันขึ้นสีสีตรงไหนนะครับนะก็คือจะมีโอกาสติดนั่นเองนะครับสมมติขึ้นสองอันมันอาจจะติดสักอันนึงก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันขึ้นอันเดียวโอกาสติดก็ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับผมไปกันต่อครับโอ้ยนี้ติดสามอันน่าจะมาหนึ่งนะ โอ้โหไม่มา แต่เทลก็ไม่มาเหมือนกันนั่นเองนะครับโอ้โหเทลไม่ออกเลยว่ะทุกคน โอเคครับผมไปกันต่อครับโอ้ติดอันเดียว <laughs> ติดอันเดียวก็คงจะออกกันเนาะเทล <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ของฟรีนะครับโอ้โหไม่ไม่ออกเลยเหรอ ไม่ออกเลยก็เทลมาดิ <laughs> ไม่มาว่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์คลังก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขายเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมเพื่อจะเอาแบบสุ่มฟรีห้าครั้งไปก่อนไปเอ้ยโอเคติดมาสองขอมาสักหนึ่งอันโอเคมาหนึ่งโอ้ยก็ยังดีนะครับผมโอเคตอนนี้ผมขาดอีกแค่สองอันเท่านั้นนะครับก็คือสองอันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะรับยากมากๆเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เหลือที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คูปองได้นะครับขออีกสักอันนึงโอ้โหไม่ออกว่ะ <laughs> แสงแห่งความหวังผมไม่มาว่ะทุกคนโอ้โหสุ่มตรงนี้มันก็มีโอกาสได้เทลนะทุกคนแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมต้องดวงดีพอสมควรเลยนะฮะออกไหมโอ้โหไม่ออกว่ะ โอเคครับผมไม่ออกครับไปกันต่อครับผมโอเคโอ้มาเถอะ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 โอเคมาครับผมสวยสวยขาดอันเดียวเท่านั้นนะครับบอกเลยนะครับว่าอันสุดท้ายเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบหนักใจมากๆนะครับผมนะก็คือมันจะไม่ค่อยออกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์บัตรเช่าเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ
โอเคนะครับเล่นฟรีสิบครั้งถ้าเกิดสมมติว่าครั้งนี้ผมได้นะครับผมจะยอมแบบเออวิ่งสัก ผมจะถ้าเกิดครั้งนี้จะได้นะครับผมนะผมจะกราบ จี เอ็ม งามๆเลยนะครับผมโอเคสิบครั้งครับเล่นฟรีแสงแห่งความหวังมาติดหรือเปล่าโอ้โหแสงแห่งความหวังมา
Take that. Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
จี เอ็ม จี เอ็ม จะงกไปไหนครับผมผมจะเอาของทุกอย่างในนี้ทิ้งหมดแล้วนะโอเคมาผมเสียสละทุกอย่างในนี้มามาขอร้อง โอ้ยเรียบร้อยสวย มาแล้วโอ้โหต้องให้เสียสละของทุกอย่างนะครับผมนะโอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ skin ของ Tel'Annas นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปราคานะครับสำหรับ skin ตัวนี้นะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ผมหมดไปนะครับสำหรับ skin ของ Tel'Annas เนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็อยู่ในงบประมาณ สี่พัน กว่าขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าตัวนี้ก็อยู่ที่ดวงเนาะบางคนอาจจะแบบสุ่มครั้งเดียวได้ skin ไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเรากดรับ Tel'Annas ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับของที่อื่นเดี๋ยวผมค่อยมากดรับที่หลังนะครับเพราะว่าป้องกันแบบว่าการแบบเออของมันเต็มอะไรเงี้ยทุกคนเรียบร้อยนะครับกดยืนยันมาแล้วนะครับเออเดี๋ยวกดรูปโปรไฟล์ไปด้วยแล้วกันนะครับให้ดูเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวของอื่นผมค่อยมากดรับที่หลังนะครับผมเดี๋ยวเรารับเออรูปโปรไฟล์ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่รูปโปรไฟล์เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเหมือนจะขยับหรือเปล่าไม่มั่นใจนะทุกคนนะ โอเค ไม่ขยับนะทุกคนสำหรับเออรูปโปรไฟล์ของ Tel'Annas นะครับโห skin ระดับนี้ไม่ขยับได้ไงวะ ไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นเออ skin ของ Tel'Annas นะครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับเน็ตค่อนข้างช้านิดนึงนะครับโหกระตุกเลยว่ะทุกคนเครื่องร้อนนะครับผมนะอัดนานไปหน่อยนะครับผมเรียบร้อยนะครับได้มาแล้วนะครับผมเป็น skin ของ Tel'Annas ระดับ mythical นั่นเองนะครับส่วนราคาผมมองว่าก็อยู่ในงบประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับผมถึงจะไม่มีการันตีแต่ว่าก็อยู่ในงบที่โอเคนะทุกคนนะไม่ได้บานปลายไปมากแบบ ห้าหก พันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับตัวนี้นะครับใครที่จะลองสุ่มนะครับก็ตัดสินใจเอาอีกทีนึงได้นะครับโอเคก็จะเป็น skin ตัวนี้นั่นเองครับแล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งรูปแล้วก็กรอบโปรไฟล์นะครับของ Tel'Annas เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็ใครที่ดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.